สวัสดีครับ พบกับผมณัฐพงษ์พันทองเกษตรพิทักษ์โลกครับ วันนี้พามาดูแปลงนาข้าวอีกหนึ่งแปลงครับ บอกได้เลยว่าแตกต่างจากแปลงอื่นๆแน่นอน เพราะว่าเป็นวิธีการทำนาแบบนาโยนครับอ่าเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ฉันนฤมล เฮียงคำซาว เอ่อ อยู่ตำบลพงพิราม อำเภอพงพิราม จังหวัดพิษณุโลก
ผมพี่รามพิษณุโลกนี่เอง แปลงนาข้าวที่เราเห็นกี่ไร่ครับ
ยี่สิบเอ็ด ไร่ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดไร่ข้าวพันธุ์อะไรเนี่ย
ข้าวพันธุ์กขสี่หนึ่งค่ะ
กขสี่หนึ่งนะครับ เป็นนาโยนเนาะ
ค่ะ
อ่า เป็นนาโยนก็คือเพาะกล้าแล้วก็มาโยน
เพาะกล้าแล้วก็มาโยนค่ะ
อืม โอเค ตอนนี้ข้าวอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุได้เดือนครึ่งค่ะ
เดือนครึ่งครับกำลังแตกกอเนาะ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ใบเขียวใบตั้งเลย การทำนาโยนเนี่ยมันก็จะดีกว่าการทำนาแบบอื่นยังไง
ก็คือว่ามันทำให้แตกกอได้ผลผลิตดี
อืม คล้ายๆกับการทำนาดำแต่สะดวกแล้วก็ง่ายกว่า
ใช่ค่ะ จ้ะ
อ่ะแน่นอนครับยี่สิบเอ็ดไร่ปกติเราจะต้องใส่ปุ๋ยตอนนี้ใส่ไปยัง
ใส่ไปแล้วค่ะ
ใส่ไปแล้วรอบนึง
จ้ะ
ใส่ไปกี่ลูก
เก้า ลูกค่ะ
เก้าลูกยี่สิบเอ็ดไร่เก้าลูกอ้าวก็ทำไมใส่น้อยลงอ่ะ
ก็มันเขียวมันไอ้นี้ค่ะ
อ่ามันเขียวมันดีที่มันเขียวมันดีเพราะ
ก็ใช้โฟร์ทรีนี่ค่ะ
อืมฉีดไปกี่ครั้ง
ฉีดไปสองครั้งค่ะ
ฉีดไปสองครั้ง
ค่ะ
แล้วยี่สิบเอ็ดไร่ใส่ใส่ไปเก้าลูกเนี่ยแต่ก่อนหน้านั้นใส่ไปกี่ลูก
เกือบยี่สิบลูกอะค่ะ
ที่ไม่ได้ใช้โฟร์ทรี
ใช่ค่ะ
โอ้แสดงว่าลดต้นทุนอันนี้สำหรับนายโยนลดต้นทุนเรียบร้อยครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ปุ๋ยก็เดี๋ยวจะใส่อีกทีหนึ่งตอนรับท้องเนาะ
จ้ะ
อ่าก็คิดว่าลดลดต้นทุนลงอีกไหม
ก็ลดค่ะ
อ่าคิดว่าลดลงอีกเนาะ
จ้ะ
อ่านะครับเพิ่งฉีดพ่นโฟร์ทรีไปสองครั้งเอง
ค่ะ
การฉีดพ่นโฟร์ทรีสองครั้งเนี่ยมันมีความแตกต่างเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงที่เราสังเกต
เขียว ทำให้เขียว แตกกอ แล้วไม่ค่อยมีแมลงมารบกวน
อืมอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราสังเกตได้
จ้ะ
อย่างนี้จะใช้ต่อไปไหมครับ
ใช้ค่ะ ใช้มานานแล้ว
<laughs> จะเอาใจมานานแล้วด้วยเออนะครับนะครับได้ผลผลิตที่โอเคไหมการใช้โฟร์ทรี
จ้ะ <chuckles> โอเคค่ะ
โอเคงั้นถามเลยถ้าใช้มานานแบบนี้ โฟร์ทรี เนี่ยความรู้สึกถูกหรือแพง
ก็ถูกนะคะ ไม่ ไม่แพง เพราะว่ามันใช้แค่ช้อนน้อยๆอะค่ะ
อืมอ่า
ผสมกับน้ำ
อ่าซองหนึ่งก็ได้เยอะเนาะ
ใช่ ได้สิบห้าไร่ค่ะ
อืมอ่า
ได้ถึงสิบห้าไร่ต่อซอง
ก็ถือว่าอ่าไม่แพงเลย
โอเคค่ะ
ใช้ได้เยอะเลยถ้าเทียบกับราคาฮอร์โมนทั่วไปอ่ะเอาใจช่วยครับขอให้แปลงนาโยนแปลงนี้นะครับประสบความสำเร็จจากการนะครับลดต้นทุนนะครับแล้วก็ใช้ฮอร์โมนที่มีชื่อว่า
ใช่
โฟร์ทรีนะครับอ่าวันนี้ผมณัฐพงษ์
โฟร์ทรีค่ะ
พันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ